เห็นบางอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าเขาบอกเลยว่าแล้วก็สามารถกระโดดขึ้นนั่งปุ๊บได้ยินเลยไหมเมื่อกี้ นี่ โอ้โหมโหฬารเหลือเกิน <laughs> คือมันเขาทำมาค่าเลเวลเหรอ
สนับสนุนโดย Michelin มั่นใจทุกการเดินทาง 70mai กล้องบันทึกหน้ารถมีไว้อุ่นใจ AA window film ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ที่ใครๆก็ใช้ ตัวแทนวิริยะประกันภัยคุณสุนี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับ อีกครั้งที่ผมมาเยือนที่นี่นะฮะโตโยต้าเอกนิมิตนะครับ และแน่นอนผมมากับน้องนกโตโยต้าคนเดิม
ติดต่อน้องนกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวตอนท้ายผมพาไปรู้จักแน่นอน และตอนนี้นะครับนี่คือรถที่ได้รับความนิยมมากเลยก็คือเจ้า Toyota Hilux Champ หรืออีกฉายาที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินเจ้าน้องบางกรอบนะฮะซึ่งบ่าผมอาจจะหนากว่าด้วย เจ้า Hilux Champ เนี่ยมันมีหลายเกรดมากเลย เริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนละกัน มีทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ มีเบนซินนะครับ เบนซินมีตั้งแต่ 2.0 ตัวนี้จะมีแต่เกียร์ manual นะครับ ส่วน 2.7 นะครับ ตัวนี้มีแต่ออโต้นะฮะ ก็คือต้องเลือกเลยว่าถ้าคุณจะเอา manual จะได้แค่ 2.0 ถ้าเอาออโต้ได้แค่ 2.7 นะครับ และตัวเบนซินเนี่ยมีแต่ท้ายสั้น คุณตอนนี้เรามาพูดถึงของระยะละกันเนาะ Hilux Champ มีแบบท้ายสั้นและท้ายยาวแล้วก็กระสือนั่นเอง กระสือในที่นี้คือไม่มีกระบะเลย คุณสามารถเอาไปต่อเติมเพิ่มเองได้อีกนั่นเองนะฮะ อ่ะทีนี้เจ้าตัวเบนซินเนี่ยมีท้ายสั้นใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูตัวดีเซล อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท้ายยาวนะครับ เป็นเกียร์ manual ราคาอยู่ที่ 562,000 บาท ออโต้เพิ่มอีก 35,000 ไม่ใช่ได้แค่เกียร์นะ 35,000 เนี่ยคุณได้กระจกปรับพับไฟฟ้านั่นเองนะครับ ดีเซลนะครับก็มีทั้งออโต้และ manual นะฮะ ส่วนตัว ท้ายสั้นท้ายยาวก็มีเรียกว่ามันมีอยู่ 5 เกรดอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ ช่องทางติดต่อน้องนกมาถามแล้วกัน คือถ้าผมพูดไปผมก็ยังสับสนนะมันมีเยอะเกิน และก็ที่สำคัญวันนี้นะครับมีคนฝากผมมาเลยว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับเลโวอ่ะคือมันเขาทำมาค่าเลโวเหรอ มันมีความแตกต่างอะไรยังไง เดี๋ยวผมก็แค่เปรียบเทียบที่เหลืออยู่ที่คุณนะต้องมาดูตัวจริง แล้วก็ตัดสินใจอีกรอบหนึ่งแล้วกัน จุดหลักๆในความแตกต่างแล้วกัน แล้วก็รีวิวรอบคันไปด้วยแล้วกันนะฮะเริ่มจากไฟหน้าที่เราเห็นนะตัวนี้ก็เป็นตัวเกียร์ manual เนาะได้ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่เลย ถ้าคุณอยากได้เป็นแบบ LED ขึ้นมาก็ต้องเป็นออโต้นะครับ ด้านหน้า นี่ พลาสติกดำด้าน ABS เลย บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นผมอะสำหรับผมผมว่ามันดูแบบ บึกบึนดูแลง่ายไว้ลุยจริงๆอะแล้วก็ผมคิดว่าอะไรอะ ABS มันน่าจะถูกไม่แพงนั่นเองนะครับ จากที่บอกไว้เนาะเราอาจจะเคยได้ยินว่าตัวนี้ฉายาบางกรอบนะฮะบาปเรายังหนากว่าแบบเนี้ย ก็ฟัง บางจริงนะ แต่ฝากระโปรงตอนที่ผมยกดูเครื่องอ่ะ เฮ้ย ฝากระโปรงหนักมาก มันไม่ใช่แค่บางแล้วแบบเบาอย่างเดียว มันมีน้ำหนักนะครับตัวนี้เนี่ย ดีไซน์นะครับถ้าเทียบกับ Revo ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะ ตัวเนี้ยมันต้านลม Revo อ่ะมันมีความลู่ลมมากกว่า อ่ะมาดูจุด หลักละกันจุดแรกที่มีความแตกต่างกับ Revo ก็คือเรื่องล้อก่อนละกัน Hilux Champ จะได้แค่ล้อ 14 ทุกเกรดเลยนะฮะ นี่คือล้อขนาด 14 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Revo เนี่ยจะเริ่มต้นที่ขนาด 15 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 4 wheel จะได้ล้อ 17 นะครับ แล้วก็พูดถึงเนี่ย จุดขายของกระบะเราจะพูดถึงการวงเลี้ยวใช่ไหมถ้าเป็น Hilux Champ เนี่ยถ้าท้ายสั้นนะครับ วงเลี้ยวที่เขาเคลมไว้แคบสุด 4.9 แต่วงเล็บว่าต้องเป็นท้ายสั้น อย่างตัวนี้ท้ายยาวนะฮะก็อยู่ที่ 5.4 ก็วงกว้างขึ้นมานิดนึง ก็ถามว่ามันก็มีผลนะ นิดหน่อยอ่ะจุดหนึ่งอ่ะไม่ถึง 5 ประมาณ 5 ใช่ไหม แล้วถ้าเป็นตัว Revo ล่ะ Revo ท้ายสั้นเนี่ยเริ่มต้นที่ 5.4 แล้วถ้าเป็นท้ายยาวอยู่ที่หรือ 5.9 เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะ ถ้าผมพูดผิดขออภัย แต่ถ้าเป็น 4 wheel เนี่ย 6.3 มันจะกว้างไปเลย ความแคบเนี่ยเนื่องจากตัวแคสซีแล้วก็เรื่องของล้อด้วย มันก็มีผลที่ทำให้เขาวงเลี้ยวแคบขึ้นถ้าเกิดมีคนถามว่าแคสซีตัวนี้กับแชมป์กับ Revo เนี่ยตัวเดียวกันไหมคนละตัวเลยนะ มาต่อตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้าเป็นออโต้เป็นปรับพับไฟฟ้าเนาะซึ่งหลายคนก็อาจจะชอบแบบนั้น แต่ผมชอบแบบนี้เพราะว่าผมว่ามันดูแลง่ายเนี่ย เวลามีการกระแทกขึ้นมาอย่างเงี้ย คือคุณไม่ต้องมาห่วงเรื่องมอเตอร์ไง ตัวนี้มัน manual จริงๆอ่ะเห็นไหม คือแบบพร้อมลุยอ่ะ ชนอะไรได้สบายเลย นะฮะ เมื่อกี้ที่เราเคาะไปด้านหน้าเนี่ย มันบางกรอบเดี๋ยวคนว่าแค่ด้านหน้าหรือเปล่า เห็นบางอย่างนี้เนี่ย แต่ว่าเขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นโครงสร้าง GOA ก็แปลว่าเฮ้ย ก็ยังได้ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น ระบบถุงลมใช่ไหมพูดถึงระบบเบรก ABS อะไรพวกนี้ตัวกระจายแรงเบรกคือ เขามีให้มาครบเลยนะครับ ระบบเบรกก็เป็นด้านหน้าดิสหลังดัมเพราะว่ารถบรรทุกอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้าดิสหลังดัมอยู่แล้ว นะฮะทีนี้ที่เราพูดแต่แรกในเรื่องของท้ายสั้นท้ายยาวเดี๋ยวเรามาดูกันให้เห็นภาพก่อนตัวนี้เห็นไหมคือท้ายยาวอ่ะ ขนาดของกระบะท้ายเนี่ยถ้าท้ายสั้นอยู่ที่ 2,312 มิลนะฮะอย่างตัวนี้ท้ายยาวอยู่ที่ 2,647 มิลต่างกันประมาณ 335 มิลมีผลแน่นอนครับ มาดูเรื่องของถังน้ำมันด้วยนะฮะ แน่นอนครับการที่เราซื้อรถพวกนี้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยถังน้ำมันก็มีผลตัวนี้เป็นดีเซลรองรับถึง B20 นะครับท้ายยาวนะฮะถังน้ำมันอยู่ที่ 70 นะครับแต่ถ้าเป็นท้ายสั้นอยู่ที่ 55 ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลนะครับอยู่ที่ 55 ลิตร นะท้ายยาวตัวนี้ 70 นะครับ เหลือๆสบายเรามาดู ตรงไหนมีความแตกต่างในเรื่องของท้ายสั้นท้ายยาวก็คือเจ้าตัวนี้แหละเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็เป็นท้ายยาวละเนี่ยยืดออกมาปึ๊บปึ๊บนี่ท้ายยาวเพิ่มมานะฮะโอเคช่วงล่างเราจะไม่พูดถึงละมันก็คือช่วงล่างของกระบะนั่นเองเนาะ ทีนี้นะครับในเรื่องของช่วงท้ายที่ผมบอกถ้าคุณไม่เอาไอ้ตัวเนี้ยขาวๆเนี่ยคุณออกไปเลยเขาเรียกว่าหัวกระสือก็อาจจะไปทำเองสไตล์ custom เองก็ได้หรือจะซื้อตัวนี้เพื่อไปขนของแล้วหรือจะไปดัดแปลงเพิ่มอีกก็อย่างที่บอกต้องมาคุยกับน้องนกเราอาจจะเคยเห็นโฆษณาเราอาจจะเห็นในงาน Motor Expo เขาทำเป็นมอเตอร์โฮมทำเป็นตู้เย็นทำเป็นรถ food truck ทำเป็นรถขายขนมขายเสื้อผ้าโอครบหมดเลยดีกว่า ทีนี้มาดูด้านท้ายในการเปิดนะครับ แบบแรก คือทั่วไปเหมือนรถกระบะ เราจะเห็นลูกยางตัวนี้นะฮะคือเขาไว้รองรับตัวนี้นะครับไฟท้ายก็เป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาเลย ลงมา ด้านท้ายจะเปิดได้2แบบก็คือเราจะเปิดแบบนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็สามารถกระโดดขึ้นนั่งปุ๊บ แบบนี้ผมไม่กล้าแตะเยอะอ่ะมันขาวมันดูแบบผมกลัวมันเลอะ <laughs> ให้ดูประมาณนี้คือแบบแรกก็สามารถนั่งได้นะฮะแต่ไม่สามารถที่จะขับไปด้วยนั่งแบบนี้อันตรายผิดกฎหมายนะฮะ โอเค อันนี้คือแบบแรกแบบที่2เราเห็นใช่ไหมสายสลิงสองข้าง มาดูด้านนี้นะครับ ปึ๊บเอาออกมา มันจะมีร่องแบบนี้พอเราใส่แบบนี้เราก็สามารถปึ๊บล็อกแบบนี้ได้ ทีนี้เรามาดูแบบนี้ก่อน ฟึบ ด้านเดียวก็ได้ครับแต่แนะนำว่าถ้าทำก็คือทำสองข้างดีกว่านะครับแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยเพื่อความแข็งแรงด้วยแบบนี้นะฮะ อย่างนี้จะดีกว่านะครับอันนี้คือแบบแรกก็ทั่วไปเหมือนท้ายกระบะ ปั๊บ เวลาเก็บก็เหมือนเดิมเมื่อกี้ให้ดู ปึ๊บใส่เข้าไปแค่นี้
มองไม่เห็น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ดูด้าน
ชึบอย่างนี้นะฮะด้านนี้แล้วก็เอาออก ปั๊บ มันจะมีร่องใหญ่แล้วก็ปึ๊บล็อกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดปึ๊บ อันนี้คือแบบแรก ทีนี้เรามาดูแบบที่2ล็อกให้ก่อนนะครับแบบที่2ก็คือเราก็ปลดล็อกตรงนี้เนาะปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ ยืนดูนั่นเลยนะ ปั๊บนี้ อันนี้คือ เรียกว่าแบบที่3และ4ไม่ใช่ที่2ก็คือเปิดด้านข้างไอ้ตัวนี้หลายคนจะเคยเห็นแบบร้านฟู้ดทักอะไรกันใช่ไหมก็ปีนขึ้นไปอาจจะปิดตรงนี้ไว้หรือเปิดหรือถ้าเปิดก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นสองด้านปุ๊บ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นภาพที่คุ้นเคยมากกว่าตามร้านที่เราเห็นเนาะก็เปิดอย่างเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดอีกด้านหนึ่งนะครบ3ด้านเลยความกว้าง โอ้ ฟังฝางมาก ก็ลองอย่างที่บอกว่าคุยกับน้องนกนะฮะว่าคุณอยากจะได้แบบไหนจะทำแบบไหนอ่ะก็สามารถติดต่อได้เลย จะดีลกับร้านนอกเองก็ได้แล้วแต่ หรือจะให้น้องนกจัดการให้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในต้องให้ตากล้องไปอยู่ฝั่งนั้นเพราะว่าตัวนี้มันหัวเดี่ยวครับมีแค่คู่หน้า นี่มีบาร์ตรงนี้ให้ด้วยนะ แข็งแรงอยู่ มาเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ตัวนี้นะต้องบอกว่ามีล้ออะไหล่ให้นะครับ แล้วก็ไอตัวแม่แรงเนี่ยมันก็จะอยู่หลังเบาะตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะพับอย่างนี้ มีหมดเลยเครื่องมือนะครับ อยู่ฝั่งนี้ แล้วเบาะเนี่ยมันสามารถ ปรับได้เฉพาะฝั่งคนขับนะฮะ ฝั่งคนนั่งนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้ยินเลยไหมเมื่อกี้ บางกรอบ <laughs> ประมาณนี้ ตัวนี้ปรับอะไรไม่ได้เลยแต่เบาะนิ่ม นี้ผมให้เลยเบาะนิ่ม เข้ามาปั๊บ เราจะเริ่มจากสิ่งแรกก่อนแล้วกันนะฮะ ฟังประตูเวลาปิด ก็คือกระบะนะครับ ไม่มีนะฮะ ฝั่งคนนั่งไม่มีนะครับ ไม่มีเลย แต่พอมีฝั่งคนขับ โอ้โหมโหฬารเหลือเกิน <laughs> นี่ให้ประชดเหรอหรืออะไร ทีนี้แน่นอนครับ ความที่เป็นรถบรรทุกมันควรที่จะใหญ่ แต่มันก็มีข้อจำกัด มันดึงไม่ได้ด้วย ปิดเหมือนไม่ปิดเลย ถ้ามาแค่ตรงเนี้ย แดดมาตรงเนี้ย โอเค มันช่วยได้ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ยังโดนอยู่ ก็ไปจุดพิจารณานิดนึงแล้วกัน โอเค กระจกมองหลังก็อัตโนมือ ถามว่าถ้าคุณทำเป็นฟู้ดทัค ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยครับ ก็ต้องมองกระจกข้างอย่างเดียวนะ ตรงนี้ถ้าเป็นตัวแพ็กเกจที่เราเคยเห็นเนาะ ไอ้พวกนี้จะมีชุดสีส้มเสียบเข้าไปตรงนี้มีชุดวางแก้วน้ำเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้มันไม่มีเนาะ มีแค่วางแก้วตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไล่ดูก็ได้ นี่เราเห็นสัญลักษณ์เนาะ แอร์แบ็ก เป็นคู่หน้านะครับ แล้วทุกรุ่นถึงแม้ว่าจะเป็นตัวแพ็กเกจตัวท็อปแล้ว ตัวนี้ก็ยังเป็นรูโหว่อยู่นะครับ ก็ลองคุยกับน้องนกว่าจะติดกับน้องนก หรือจะไปติดเองก็แล้วแต่ แต่ถึงจะไม่มีตัวนี้ ทุกรุ่นของ Hilux Champ เขามี T-Connect ให้ ฟรีปีแรกเลย ปีต่อไปผมจำไม่ได้เท่าไหร่ น่าจะพันกว่านะผมชอบมากเลยนะเนี่ย มันพิมพ์สลักลงไป แต่ว่าด้วยความที่เป็นพลาสติกนะ ก็อย่าไปคิดมากเลย ราคาแค่นี้ ตัวนี้ก็ฝาก็ไม่มีละ เป็นร่องลงไปเลย แล้วก็มีตัวผ่านอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ เอาไว้ชาร์จไฟ นู่นนี่ ระบบแอร์ก็อัตโนมือ โตโยต้าแอร์เย็นอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถเลือกได้ ให้เป่าหน้าเป่าเท้า ไม่มีให้เลือก อันนี้ก็ทำรองรับเผื่อไว้ วางแก้วตรงนี้ 2 จุด แล้วมีช่องอะไรไม่รู้ เสียบเอกสารเหรอ นู่นนี่ ประมาณนั้น นี่เกียร์ manual นะครับ มีทั้งหมด 5 speed นั่นเอง เกียร์ถอยก็ดึงมาเลยนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้ ส่วนนี้เบรกมือนะฮะก็ดึงแบบนี้ ผมไม่สามารถเอาลงได้ เพราะว่าเดี๋ยวรถไหลนะฮะ <laughs> โอเค พวงมาลัย ไหนอ่ะ ดึงเข้าออกไม่ได้ ได้แค่ขึ้นลงแล้วก็สั้นมากนะครับ อันนี้ผมว่าสไตล์รถกระบะเนาะก็จะประมาณนี้แหละ เป็นแบบยูริเทนทั่วไป ก้านปัดน้ำฝนไฟไม่มีออโต้อะไรเลยสักอย่างส่วนหน้าปัดนะครับ หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วก็คือเขาไม่มีวัดรอบ มีแต่ไมล์ความเร็วนะอ่ะเปิดดู เห็นตัวนี้ไหมฮะ รูปตด อ่ะให้ดูอีกทีนะ รูปตด ปุ๊บ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เวลาเขาขึ้นมาเนี่ย แล้วมันกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ยเราสามารถกดปิดตรงนี้ได้ เขาทำมาเรียบร้อยก็คือเป็นการเหมือนทำความสะอาดนะฮะ เนี่ยปุ๊บไปแล้วมันก็จะหาย มันเป็นกฎหมายใหม่เขาเรียกว่าผมไม่มั่นใจแล้วกันนะ แต่เท่าที่ผมเข้าใจก็คือเหมือน Euro 5 นะครับเหมือนกับพวกเขม่าอะไรพวกนี้นะ คือเลยต้องทำมารองรับมีเตือนตัวนี้ ถ้าผิดต้องขออภัยก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยสันทัดในตัวกระบะเท่าไหร่ นี่แอร์ช่องแอร์ก็ หมุนได้หมดเลยทุกช่องแบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คิดเห็นว่ายังไง ถ้าน่าสนใจ ยังอยากจะมาแชมป์หรือจะกลับไปเลโวนะครับ เพราะว่าเลโวเขาตัวนี้ไอตัวเครื่องเสียงอ่ะเขาให้มาเลยรองรับ Apple CarPlay แต่ตัวนี้ไม่มีเราต้องติดเพิ่มเอง บางคนบอกว่าไปติดเพิ่มเองอาจจะถูกกว่าเลโวแต่ก็หลายอย่างที่เห็นเมื่อกี้น้องในความแตกต่างแคสซีก็ไม่เหมือนกัน ก็ลองมาดูตัวจริงแล้วกันนะฮะที่ผมบอก โอเค เดี๋ยวเราไปรู้จักน้องนกกันหน่อยดีกว่า น่าจะคิดถึงกันแล้วแหละ ไปกัน
สนใจโตโยต้าทุกรุ่นติดต่อน้องนกได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อใต้คลิปด้านล่างนี้ หรือเพจพี่ลิงก์ด้านบนนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณสนใจนะฮะโตโยต้าทุกรุ่นก็สามารถติดต่อน้องนกนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้ เพจผมก็ข้างบนนี้นะครับ มาพูดคุยกันได้แล้วกันนะฮะ และถ้าอยากรู้รุ่นไหนอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เช่นเคยนะฮะ ฝากติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ไปละ บาย